ราศีเมษมีแรงบันดาลใจใหม่ๆ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวราศีเมษครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับการสรุปดวงประจำสัปดาห์นะครับ วันที่ 27 ตุลาคมถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับ 2568 นะฮะ ก็ดูดวงเพื่อวางแผนรับมือนะครับนะฮะเรามาดูในรายละเอียดกันเลยครับนะครับ ภาพรวมในช่วงนี้นะครับเพื่อนๆครับนะ ชาวราศีเมษเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มี passion มีพลังงาน ที่เปี่ยมล้นไปด้วยเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจนะฮะ ที่จะตั้งเป้าหมายนะฮะ ที่มัน ชัดเจนขึ้น ใหญ่ขึ้นนะครับ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะครับนะ ซึ่งตรงนี้นะฮะมันเป็นผลมาจากดวงจันทร์ที่มันเคลื่อนผ่านในราศีต่างๆนะครับนะ ช่วงสัปดาห์นี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการ เปลี่ยนตัวเองนะครับ คนที่อยากจะลุกออกมาทำกิจกรรมอะไรนะฮะเช่นออกกำลังกาย หรือทำเขาเรียกว่าทำงานใหม่ๆทำโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับ หรือ เปลี่ยนแปลงชีวิตนะฮะให้มันดีขึ้นเนี่ยช่วงนี้ จะสามารถมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับนะ <coughs> นะฮะ แล้วก็นะฮะเรามาดูในเรื่องของ การงานและการเงินกันก่อนนะครับนะ การงานนะครับจะมีแรงผลักดันที่แข็งแกร่งนะครับในเรื่องอาชีพนะฮะนะเพราะว่าดาวอังคารตอนนี้ไปอยู่ในราศีพิจิกนะจะเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเพื่อนๆเองนะฮะทำให้เพื่อนๆเนี่ยกล้านะครับที่จะก้าวผ่านนะฮะ กล้าที่จะก้าวผ่าน อย่างมั่นใจนะครับในโปรเจกต์ต่างๆนะครับรวมถึงโอกาสในการร่วมมือกับผู้อื่นที่จะนำพาสิ่งใหม่ๆสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตนะครับนะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายนะครับนะ ควรหลีกเลี่ยงการตัดสินใจเรื่องเงินแบบ หุนหันพลันแล่นนะฮะนะค่อยๆคิดค่อยๆไตร่ตรองนะครับนะแล้วก็ เพื่อที่จะลดทอนปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงนี้ออกไปเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายเงินนะครับนะเพราะฉะนั้นนะฮะ การสนับสนุนจากครอบครัวนะครับก็จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยนะสามารถจัดการเรื่องเงินได้ ดีมากขึ้นเช่นกันนะครับนะ เรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับนะ ไอคนที่มีคู่นะฮะคนที่มีคู่นะครับ การเคลื่อนตัวของดวงดาวในช่วงนี้เนี่ยนะฮะ ต้องหาจุดสมดุลกันนะครับนะ ในเรื่องของความรักเนี่ยนะฮะและความสัมพันธ์นะครับนะ เพราะว่าการสื่อสารนะฮะ ต้องชัดเจนนะคุยกันตรงไปตรงมาอย่างเปิดอกนะครับนะ ฮะ เพื่อที่จะลดความกังวลใจของคู่เรานะฮะนะ ลดความขัดแย้งนะฮะนะที่จะเกิดกับ ตัวเราเองนะครับนะ ในเรื่องต่างๆนะครับอาจจะเรื่องของคนนอกเรื่องของคนที่ คู่ของเราคิดมากอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะ ต่อไปนะครับสำหรับคนโสดนะฮะคนโสดเนี่ยนะครับ อาจจะได้พบกับ บางคนที่ อยู่ในงานสังคมนะครับนะ เป็นช่วงระยะเวลาสักช่วงปลายสัปดาห์นี่แหละครับนะ ก็จะมี พลังของความรักพลังแห่งรักเนี่ยนะฮะเข้ามาให้ ชุ่มชื่นหัวใจนะครับเข้ามาเติมเต็มนะฮะ ทำให้ ได้เปิดเขาเรียกว่า ประสบการณ์ใหม่ความรู้สึกใหม่ๆนะครับนะฮะ กับเรื่องของความรักนี่นะฮะนะครับ นะฮะ ต่อไปในเรื่องสุขภาพนะครับนะ ช่วงต้นสัปดาห์อาจมีความเครียดนะครับ ซึ่งไม่ใช่เรื่องใหญ่โตนะครับเป็นความเครียด ที่เราจัดการได้นะครับนะ ก็ แต่ก็มีผลนะอาจจะมีผลต่อสุขภาพบ้างก็ควรที่จะพักผ่อน ให้เพียงพอนะครับนะ เพื่อรักษาพลังงานนะครับเพื่อรักษาแรงกายนะครับ และก็แรงใจนะครับเอาไว้นะฮะนะ การออกกำลังกายเบาๆการทำสมาธิ ก็ช่วยให้เกิดความผ่อนคลายนะฮะลดความตึงเครียดลงได้นะครับนะ ฮะ และคำแนะนำสัปดาห์นี้นะครับนะ เป็นโอกาสที่ดีมากในการที่จะปรับทิศทางชีวิตตัวเองนะครับนะ ก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆนะครับนะหันหัวเรือไปในทิศทางที่มันถูกต้องนะฮะ ด้วยสติปัญญาของเรานะครับนะ แล้วก็ จะมีความชัดเจนทางอารมณ์ที่มากขึ้นนะครับ ซึ่งจะสามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้อย่างแม่นยำและเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ใช้พลังงานที่มีในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะครับ ให้เปิดรับนะฮะ จุดเริ่มต้นใหม่ๆในชีวิตนะเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเอง เขาเรียกว่า ผลัด ลอกคราบนะฮะผลัดใบออกไปเพื่อจะรับสิ่งใหม่ๆเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนทิศทางใหม่ๆนั่นเองนะครับนะเพื่อนๆชาวราศีเมษครับนะ ก็ เดี๋ยวจะมาแนะนำในเรื่องของ การสวดมนต์ไหว้พระนะครับ แนะนำให้ ไหว้พระนอนนะครับนะ เพื่อที่จะเสริมสร้างนะครับเขาเรียกว่าเรื่องของการเงินและการงานให้มีความสำเร็จนะฮะและก็ ไหว้พระเจ้าตากสินนะครับนะฮะเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตด้วยนะครับนะ แล้วก็นะครับ มาถึงเลขมงคลนะฮะช่วงนี้ก็จะเป็นสัปดาห์นี้ก็จะเป็น1 4 9นะครับเลขที่ ควรเลี่ยงคือเลข3เลข6นะฮะแล้วก็ สีมงคลคือแดงนะครับแล้วก็ สี ทองนะฮะ ส่วน สีที่ควรเลี่ยงคือสีม่วงเข้มนะฮะ วันที่เป็นวันมงคลคือจันทร์อังคารและก็ศุกร์นะฮะ ส่วนวันที่ติดติดขัดขัดนะฮะก็คือเสาร์อาทิตย์และก็พุธนะครับ แนะนำให้ เพื่อนๆเนี่ยนะครับ หมั่นนะครับหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะครับจะได้ มีพลังงานสะอาดเข้ามาช่วยให้เราเนี่ย สดใสเบิกบานได้นะครับนะก็ นี่คือดวงทั้งหมดใน สัปดาห์นี้นะครับนะเพื่อนๆทุกคนนะ ก็อย่าลืมนะครับฝากสปอนเซอร์ของรายการเราไว้ด้วยนะครับนะมีตั้งแต่ แบรนด์นะครับ แบรนด์วีต้าบำรุงสายตานะครับสำหรับคนที่ ใช้สายตาเยอะนะครับนะฮะ มองจอคอมจอมือถือเยอะเนี่ยนะครับตาเริ่มพร่า เริ่มปวดตาเริ่มมีการแสบตาแพ้แสงนะครับ ก็แบรนด์วีต้านะครับ บำรุงสายตามีวิตามิน A สูงน้ำตาลน้อยมีซิงค์ช่วยในการ เสริมภูมิต้านทานนะครับภูมิคุ้มกันนะฮะแล้วก็มี ตัววิตามิน E ก็ช่วยในเรื่องของสายตาเหมือนกันแล้วก็มีเอนโทไซยานินนะครับเป็นสารกลุ่มที่ ต่อต้านการอักเสบนะครับ หรือต้านอนุมูลอิสระนั่นเองนะครับนะแล้วก็ตัวต่อมานะครับ กาแฟคอลลาเจนนะครับ ผู้ชายทานได้ผู้หญิงทานได้นะครับ ให้อาหารผิวนะครับให้ผิวเรา มีออร่านะครับเปล่งประกาย โดดเด่นในสายตาวงสังคมนะฮะ วงการเจรจาการค้าต่อรองต่างๆเนี่ยนะครับถ้าเรา มี ผิวพรรณที่เปล่งปลั่งมีออร่าแล้วเนี่ยนะเป็นจุดสนใจของคู่ค้าคู่สนทนาได้นะครับนะครับตัวถัดไปนะครับก็เป็นตัวกาแฟไม่ใช่ฮะตัวชาเขียวนะครับเป็นชาเขียวยาเมะจากญี่ปุ่นนะครับเป็นชาเขียวเกรดพิธีการนะครับ นะฮะเป็นชาเขียวที่บดละเอียดนะครับ เป็นชาเขียวเกรดพรีเมียมนะฮะชงง่ายไม่ต้องใช้แปรงแต่อย่างใดนะครับนะ ก็ใช้ช้อนคนเหมือนกาแฟเพียงแต่ว่าเติมน้ำไปครึ่งแก้วนะครับคนให้แตกก่อนแล้วค่อยเติมน้ำเพิ่มเท่านั้นก็ได้ชาเขียวที่หอมละมุน ทานเพื่อที่จะรับสารคาเทชิน ในตัวชานะครับเพื่อที่จะเข้าไป ดูแลร่างกายนะครับ ช่วยในเรื่องของไขมันนะครับในร่างกายแล้วก็ ช่วยในเรื่องของต้านการอักเสบได้เช่นกันนะครับนะ นะอ๋อแล้วก็อย่าลืมตัวผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับตัวเครื่องปรับอากาศนะครับมีทั้งของ Haier และก็ Hisense นะฮะเป็น แอร์ที่มีคุณภาพราคาถูกเบอร์ 5 นะครับมีมาตรฐานนะครับราคาดีมากไปซื้อในตะกร้าได้เลยนะครับช่วงนี้เขาจัดโปรโมชั่นทุกรายการที่ผมพูดมาเนี่ยจัดโปรโมชั่นถูกมากๆนะครับนะฮะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ